สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำการ ทาน สับปะรดนะครับ โดยที่ไม่ต้องปอกเปลือกนะครับ นี่ครับก็เป็นสับปะรดที่ ผมปลูกเองนะครับ ไว้ที่บ้านนะครับ ก็เอายอดเขานะครับ ตรงนี้มาปลูกนะครับเขาก็จะมีลูก ออกมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าผมจะทำยังไงนะครับ ครับผมก็ทำการตัดมาแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ฉีดพวกสารเคมีอะไรเลยนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราได้มานะครับ เราก็จะทำการปิดนะครับ เพื่อที่จะ เอาไปปลูกต่อนะครับ ผมไม่ทิ้งนะครับ ก็ซื้อมาลูกหนึ่งก็สามารถปลูกได้ตลอดปีเลยนะครับ นี่ครับนำไปปลูกใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมก็จะทำการ ครับแล้วก็ทำการผ่าครึ่งนะครับ ก็ไม่ได้ใส่สารเคมีอะไรเลยนะครับ นี่ครับสับปะรดของเรานะครับ จากนั้นนะครับทำการหั่นนะครับ
ไหม หันทำไมกู
นี่นะครับ หลังจากที่เราทำการ หั่นเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาทำการ ลองดึงมารับประทานนะครับ นี่ครับ ก็สามารถเราออกมาแล้วก็รับประทานได้เลยครับ สวยงามนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปปอกเปลือกของสับปะรดนะครับ นี่ครับก็ดึงออกมาทีละชิ้นนะครับ ลักษณะนี้ได้เลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ก็ วิธีการนี้ครับเหมาะนะครับสำหรับ เราเอาไปถวาย ภัตตาหารพระนะครับพระสงฆ์นะครับ ก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ